สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัทหมีนะครับ ก็วันนี้มีงานกล่องสุ่มใหม่นะ มาจากจีนเนาะ เป็นของจีนนะครับงานจีนนะครับนี่เป็น Cute but not Weak Wave 1เลยนะเขาบอกวันนี้เป็นอันแรกนะครับอนิเมะ อะไรเนี่ยอนิมาชาตัวนี้นะครับเป็น กล่องสุ่มที่โดนป้ายยามาจาก ภาคีสะพานเหล็กนะครับ อันนี้เขาไป เปิดมาให้ดูเนาะ ในที่เราเห็นนะมันจะเป็นเสือตัวนี้นะครับเป็นเสือขี่หุ่นยนต์นะครับคอนเซปต์ของงานนี้คือตัวที่เป็นสัตว์ ขี่หุ่นนะครับในบล็อกเนี่ยเขาจะมี6แบบนะครับก็คือมี1เป็นเสือ2เป็นก็อดซิลล่าแล้วก็3เป็นหมู4เป็นหมาชิบะนะครับ5เป็นเพนกวิน6เป็นหนูแฮมสเตอร์ แล้วก็มีตัวรับเป็นเสือเหมือนกันแต่ว่าหุ่นจะเป็นสีดำนะครับไม่ใช่สีเหลืองนะครับอันนี้ผมก็เลยซื้อมากล่องละ450มั้งอันนี้สุ่มละ450นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเกลือไหมนะเพราะว่าจริงๆโดยส่วนตัวเนี่ย6ตัวเนี่ยผมไม่อยากได้ก็คือ2ตัวนี้คือตัวที่เป็นเหมือนก็อดซิลล่ากับหมู ผมว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าเดี๋ยว ลองเปิดกันเลยนะนี่ไม่ได้เปิดนะ ดูว่าเราได้ตัวไหนกันดีกว่าเนาะ เกลือหรือเปล่าต้องเรียกว่า2ใน6เนี่ยโอกาสได้คือ4ใน6เลยนะมากกว่า 50% อีกนะตัวไหนก็ได้ ชวับ เฮ้ย เสือเว้ย เฮ้ยสุดยอด ได้เสือครับ ถึงแม้เป็นตัวธรรมดาแต่ว่า ก็สวยตัวนี้ก็เป็นตัวที่อยากได้ที่สุดนะ อ๋องานมันเป็นงานประกอบละนี่ แกะกล่องออกมาแล้วนี่เป็นตัวนี้เห็นไหม เป็นเสือนี่ไพลอตเป็นชื่ออะไรเนี่ยเขาชื่อปังพังเฟยเฟยเป็น F 2ตัวเนาะ น่ารักโอ้ยโชคดีโชคดีโชคดีอันนี้ผมถือว่าผมโอเคนะ นี่อันนี้เสืออยู่ในนี้ แล้วก็เป็นชิ้นส่วนนี้นะครับ นี่คือตัวที่เราได้มาจากกล่องหมดแล้วประมาณนี้นะครับ กล่องเก็บก่อนอะไรของคุณเนี่ย ก็ เป็นว่าเราได้น้องเสือมานะครับไม่ใช่ตัวนี้นะตัวนี้ไม่ใช่เสือตัวนี้เป็นแมว อันนี้ถือว่าผมโอเคนะผม happy กับตัวนี้นะได้เบอร์01เลย ชอบอันนี้โอเคครับโหถือว่าโชคดีโชคดีนี่ต่อมาเป็นแบบนี้เห็นไหมสวยอ๋อเขาก็จะมีคู่มือมาให้นะครับอันนี้มีวิธีประกอบอ๋อนี่ได้ตัวเดียวกับในภาคีเลย <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยว มาลองต่อกันออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับทีนี้ เราจะมา <laughs> เฮ้ยนี่ยุ่งจริงเราจะมาลองต่อกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก่อนอื่นอันนี้เราจะมาดูอันนี้ก่อนนะครับอันนี้เราได้ มาเป็นการ์ดนะครับอันนี้เป็นการ์ดแข็งเลยนะนี่ เป็นการ์ดแข็งนะครับไม่ใช่การ์ดกระดาษการ์ดพลาสติกนะครับเป็นตัวนี้01นะครับ อ่านว่าอะไร เจ็ตกับไทเกอร์นะเป็น Jet Tiger นะครับ เราจะอ่านว่า Jet Tiger เลยได้ไหมนะครับก็ประมาณนี้นะครับคือตัวเสือที่เราได้นะนี่น้องเสือเราเป็นหน้าตาอย่างนี้อยู่ในกล่องนะครับเดี๋ยวเราลองแกะน้องเสือมาดูกันก่อนนะครับแล้วคราวนี้เป็นคู่มือประกอบเนาะ เราดูน้องเสือกันอยู่เฉยๆไม่ได้เราอะฮะ กล่อง นี้ก็มีน้องเสือตัวนี้เห็นไหม นี่ น่ารักน่ารักเลยนะครับ นี่ นะครับ ก็ตามแบบเลยเนาะนี่ตัวนี้น้องเสืออ้วน ปังเฟยเฟยตั้งชื่อปังเฟยเฟยแล้วกันนะครับเขาอยู่ในกล่องนี่เลย แล้วก็ทีนี้เรามาดูคู่มือกัน ว่าตัวคู่มือเนี่ยเขาให้เราประกอบยังไงนะครับ ก็อันนี้บอกชิ้นส่วนก่อนเนาะ ว่ามีชิ้นส่วนอะไรบ้างเนาะ โอ้ เราดูคู่มือคร่าวๆนะครับ ก็ถือว่า ทำชิ้นส่วนออกมาเยอะพอสมควรนะ สำหรับ งานให้บอกไปนะว่าหมดยัง นะเดี๋ยวเราลอง ผมต้องใส่อันนี้ด้วยนี่ เรามี กล่องสำหรับใส่ชิ้นส่วนประกอบพวกนี้นะครับ เราอาจจะต้องใส่ในนี้นะเพราะว่าเพื่อเป็นการแยกชิ้นส่วนนะ ที่เราจะใช้ประกอบนะครับ แต่ละถุง เนาะเมื่อกี้ถุง1 2 3 4 4 5 6 7เฮ้ยไม่ใช่ของคุณเลย อันนี้เป็นชิ้นเล็กๆนี่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวขาย นะครับเข้าประมาณนี้ อ่ะ ก็จะได้ชิ้นส่วนประมาณนี้นะครับสำหรับ ต่อนะก็เดี๋ยวเรามา ต่อกันเลยนะฮะ ครับผม แล้วก็เสร็จไปแล้วนะครับกับ Jet Tiger ตัวนี้นะครับประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้เวลาไปกว่า2ชั่วโมงทีเดียว นะในการต่อตัวนี้นะครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันนะครับตัวนี้เนี่ยขนาดก็สูงประมาณนี้เลยนี่ ประมาณสัก10กว่าเซนนะครับตัวนี้นะแล้วก็ เดี๋ยวเราดูฮะสูงเท่าไหร่สูงประมาณ 13 เซนนะครับ ตัวนี้ประมาณ 13 เซนนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นรอบๆนะครับ ก็จะมี jetpack ด้านหลังด้วยเห็นไหมตัวนี้เขาจะมีตัว jetpack ด้านหลังนะครับ แล้วก็มีหางนี่หางตัวนี้หางขยับได้นะ ขยับขึ้นลงได้นะครับ เข้าใจว่าเอาไว้ใช้เป็นจุดค้ำข้างหลังไม่ให้ล้มหงายด้วย นะครับ แล้วก็ ที่ขยับได้นะเหล็กดัดหลักๆเลยนะครับ ก็จะมีกระจกเปิดได้ให้ชูบให้เห็นตัวน้องเสือข้างในนะครับ น้องเสือสามารถหยิบออกมาได้นะ ตอนนี้เขามีตัวล็อกอยู่ ผมล็อกไปแล้ว แล้วก็มีคันบังคับของน้องเสืออยู่ข้างในนะครับ นี่ น้องเสือเขาจะบังคับหุ่นอยู่ข้างในนะ แล้วก็แขนสามารถขยับได้ นี่ หมุนได้นะครับ เป็นบอลจอย ขยับข้อศอกได้ หมุนข้อมือได้ นี่มือสามารถกางเข้ากางออกได้นะฮะ แล้วก็ตัว jetpack ข้างหลังเนี่ยเขาจะมีส่วนที่บังคับออกมาเห็นไหม เขาสามารถบังคับ jetpack ตัวนี้ได้นะครับ สามารถขยับ jetpack ขึ้นลงนี้ได้ นะครับ นี่คือตัว jetpack นะครับ แล้วก็ตัวขาเขาก็จะสามารถขยับได้อย่างนี้ นี่ ปิดหน้าหลังได้ นี่นะครับ แหกได้ซ้ายขวา ข้อเท้าขยับหมุนได้นะครับ เป็นบอลจอยข้อเท้าอิสระพอสมควรนะ เห็นไหม ก็สามารถดัดท่ายืนได้ค่อนข้างหลากหลายอยู่ แต่ว่ามันขยับตรงหัวเข่าไม่ได้นะ มันไม่มีหัวเข่าหุ่นตัวนี้ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับตัว Jet Tiger นะฮะ เอวขยับเป็นบอลจอยขยับได้นิดหน่อยนะ แต่ว่าถ้าขยับแรงๆมันจะหลุด ตัวล็อกตรงนี้มันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ถามว่า งานประกอบเป็นยังไงก็ต้องบอกเลยนะครับ งานประกอบออกมาแล้วเนี่ยออกมาค่อนข้างดูดีนะสำหรับผมนะ ผมคิดว่าตัวนี้นี่ ดูดีมากเลย แต่ว่าปัญหาของมันก็คือมันต่อยาก กว่าที่คิดนะครับ เพราะว่าตัว ด้วยแบบประกอบของเขาเนี่ยมันไม่มีสี มันเป็นแบบประกอบขาวดำนะครับ แล้วก็ มันดูยาก คือชิ้นส่วนเขาเนี่ย ในแบบประกอบเราตอนแรกๆที่เราหาครั้งแรกเราก็ไม่รู้ว่ามันคือชิ้นไหน นะครับ ก็ต้องมานั่งเดาเอาว่ามันเป็นชิ้นสีหรือชิ้นดำหรือชิ้นสีอื่นอะไรเงี้ยเพราะเขาไม่ละเอียดตรงนั้นเขาไม่ละเอียดเลยนะฮะ ก็เลยทำให้ช่วงแรกจะเดาเยอะหน่อยนะแต่ว่าพอต่อไปได้สักพักเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเอ้ยก็จะเริ่มชินละแล้วพอจะคาดเดาได้แล้วว่านี่เขาพูดถึงชิ้นไหนอยู่นะครับ แต่ก็เห็นนี้กันที่บอกใช้เวลาไปถึง2ชั่วโมงเลยนะในการต่อมันนะครับ แล้วก็มันจะมีบางส่วนที่ตอนประกอบไปแล้วเนี่ยเขา เหมือนกับในนั้นมันด้วยที่ว่ามันไม่ละเอียดอะเราก็จะต่อผิดนะฮะ ก็ต้องรื้อมาต่อใหม่นะในบางชิ้นนะก็จะมีบ้างอย่างเช่นตรงเนี้ยตัวเนี้ยชิ้นเนี้ยผมมีจับแก้มาต่อใหม่นะ หรืออย่างชิ้นนี้ก็เหมือนกันเนี่ยชิ้นนี้เป็นสีน้ำเงินเห็นไหมกับชิ้นนี้ที่เป็นสายสีแดง มันรหัสเดียวกันนะ แล้วในนั้นนะมันเป็นคู่มือมันเป็นสีขาวดำเราไม่รู้ว่าตรงไหนมันใช้สีแดงตรงไหนมันใช้สีน้ำเงินนะเราก็ต่อสลับตอนแรกผมต่อข้างบนเนี่ยไฟเป็นสีฟ้าก่อน แล้วก็ปรากฏว่าผิดเพราะว่าไปดูในภาพสีในตัวใบประกอบอีกทีหนึ่งอ้าว ไอชิ้นนี้มันเป็นสีแดงเฮ้นี่ก็ต้องดูกันดีๆนะครับ ก็สำหรับมือใหม่เนี่ยผม ไม่แนะนำดีกว่า ผมว่าเด็กๆเนี่ยไม่น่าจะต่อกันได้ ง่ายนะเคยผมไม่ง่ายขนาดนั้นนะสำหรับชิ้นนี้นะผมว่าอาจจะต้องเป็นคนที่ต่อพลาสติกโมเดลประกอบมาระดับหนึ่ง ก็จะพอต่อได้นะครับ มันก็พอจะคลำๆเดาๆได้อะไรเงี้ยแต่สำหรับมือใหม่อาจจะต้องให้ น้องๆอาจจะต้องให้ผู้ใหญ่คอยแนะนำนะครับ ไม่งั้นก็อาจจะมีต่อผิดแล้วมันรื้อยากไอเนี่ย คือตัวพลาสติกเนี่ยพอมันเสียบไปแล้วมันแน่นพอสมควรนะครับ บางชิ้นเนี่ยมันจะถอดต้องใช้ ผมต้องใช้ไอ้พวกคีมปลายแหลมมันดันจากอีกด้านอีกฝั่งอะไรเงี้ย มันถึงจะสามารถแกะได้นะครับ ก็ถือว่าประกอบ ยากระดับหนึ่งแล้วกันแต่ว่าผลงานออกมาโดยรวมเนี่ยผมว่าก็ประทับใจนะผมชอบนะเผอิญว่าได้ตัวที่ชอบด้วยแหละ ตัวนี้ผมเป็นตัวที่ผมชอบพอดีใน 6 ตัวเนี่ย ก็ผมได้ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอะไรเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงาน Jet Tiger นะครับแล้วเดี๋ยว ครั้งหน้าจะมีของเล่นอะไรมาคุยกันเพื่อนอีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนัทหมีให้ด้วยนะครับ เท่านี้ก็วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ